มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าที่สร้างขึ้นใหม่นี้มีขนาดเท่าลำเดิมนะคะ ตัวเรือกว้าง สามจุดสองศูนย์ เมตร ยาว สี่สิบสี่จุดสามศูนย์ เมตรค่ะ กินน้ำลึก หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมตร น้ำหนัก ยี่สิบ ตัน ฝีพายเรือลำเดิม หกสิบห้า นายนะคะ แต่ว่าเรือพระที่นั่งลำใหม่นี้ใช้ฝีพายเพียง ห้าสิบ นายค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นภาพบันทึกเหตุการณ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทรงวางกระดูกงูเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้านะครับเมื่อวันที่ห้ากันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดและเมื่อเรือลำนี้ได้สร้างเสร็จบริบูรณ์นะครับก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในพิธีปล่อยเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าลงน้ำเมื่อวันที่ห้าเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับนี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อประมาณสองปีล่วงมาแล้วครับคือเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเดือนกันยายนนะครับพิธีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระดำเนินไปทรงวางกระดูกงูเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับ เรือพระที่นั่งลำนี้ดังที่คุณสุนทรีอัตสุขได้กราบเรียนผู้ชมทางบ้านไปแล้วแหละนะครับว่าเป็นเรือพระที่นั่งที่สร้างตามรูปแบบเรือราชพิธีซึ่งได้เคยมีมาแล้วตั้งแต่ครั้งกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นของเรา โดยที่ในรัชกาลที่สามนั้นพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเรือพระที่นั่งขึ้นลำหนึ่งนะครับมีโขนเรือหรือว่าศีรษะเรือนั้นเป็นรูปพระยาครุฑซึ่งเป็นสัตว์เทพพาหนะของพระนารายณ์เป็นเจ้าซึ่งเรานิยมนับถือกันว่าสมเด็จพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยเรานั้นเป็นพระผู้เป็นเจ้าอวตารจากสวงสวรรค์ลงมาปราบยุคเข็นในโลกมนุษย์ ในรัชกาลต่อมาคือรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเทวรูปพระนารายณ์ เพื่อวางซ้อนลงไปบนรูปพระยาสุบรรณหรือรูปพระยาครุฑที่โขนเรือมงคลสุบรรณซึ่งเป็นชื่อเดิมนะครับพร้อมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่อเรือมงคลสุบรรณนั้นเสียใหม่ว่าเรือนารายณ์ทรงสุบรรณ และเรือลำนี้ก็ได้รับราชการต่อเนื่องมาเป็นเวลาช้านานครับจนกระทั่งภายหลังเกิดความชำรุดทรุดโทรมลงตามกาลเวลาแล้วก็ทางกรมศิลปากรได้เก็บรักษาไว้แต่เพียงโขนเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณในครั้งนี้ที่เป็นปีมหามงคลเฉลิมฉลองวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองศรีราชสมบัติครบห้าสิบปี กรมศิลปากรกองทัพเรือและหน่วยงานอีกหลายหน่วยครับได้ร่วมใจกันสร้างเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณลำใหม่ขึ้นและได้นำความกราบบังคมทูลขอพระราชทานนามสำหรับเรือพระที่นั่งลำใหม่ที่สร้างนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ขนานนามว่า เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้านะครับและครั้งนี้ในวันนี้นะครับเป็นโอกาสแรกที่จะได้ ใช้เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณนี้เป็นเรือพระที่นั่งทรงในกระบวนเสด็จพยุหยาตราทางชลมารคขณะนี้เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณฝีพายห้าสิบคนนะครับก็เทียบอยู่ที่ฉนวนน้ำหน้าบริเวณท่าวาสุกรีเรียบร้อยแล้วนะครับภายใน บัลลังก์กัญญาซึ่งอยู่เบื้องกลางของเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณนั้นก็ทอดพระราชอาสน์ที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทางด้านซ้ายนั้นเป็นพานพระศรีหรือพานขันหมากนะครับ ซึ่งเป็นงานฝีมือช่างครั้งรัชกาลพระบาทสมเด็จพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเป็นงานย่อมุมไม้สิบสองนะครับวัสดุนั้นทำด้วยทองคำจำหลักลายแล้วก็ลงยาเป็นที่ที่ไปส่วนที่เห็นอยู่เบื้องหน้าพานพระศรีสำรับนั้นนะครับก็คือพระสุพรรณสีหรือว่ากระโถนเล็กเป็นเครื่องบรมราชอิสริยราชูประโภคสร้างขึ้นในรัชกาลที่หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับส่วนทางด้านขวา นั้นนะครับฝั่งตรงข้ามนั้นเป็นพระมณฑปรัตนกรันคือที่สำหรับบรรจุน้ำเสวยนะครับเป็นงานช่างฝีมือรัชกาลพระบาทสมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเช่นเดียวกันอันนี้คือการตั้งแต่งภายในบัลลังก์กัญญาเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณซึ่งวันนี้จัดเป็นเรือพระที่นั่งทรงนะครับในวันนี้คงจะมีเรือพระที่นั่งหลายลำด้วยกันนะครับถ้าหากว่าพวกเราคุ้นเคยกับภาพเรือกระบวนในอดีตการคงจะทราบนะครับว่ามีเรือพระที่นั่ง ที่เราคุ้นหูคุ้นตากันหลายลำเป็น